สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 11 นะครับมิถุนายน 2568 นะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าก็คือเลขจากต่างประเทศนะออกทุกๆคืนทุกๆคืนนะครับตี 3นะตี 3ทุกๆคืนทุกๆคืนนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะส่วนชอบค่อยนำไปใช้นะครับไม่ชอบไม่ชอบก็ลุ้นกันไปนะครับ วันที่ 11 มิถุนายน 2568 หุ้นดาวโจนส์เช้า 1 กับ 2 นะครับ 1 กับ 2 นะ จดไปนะครับ 1 กับ 2 ชุดวินก็ 5 6 7 8 นะครับ 5 6 7 8 1 2 นะครับ ส่วนชุดเจาะก็ 1551 1661 1771จดไปเลยนะครับ 1771 1881 1991 2552 2662 2772 2882 2992 ครับ จดไปนะครับ28 29เป็นตัวรองนะส่วน1กับ2ลูดวิ่งนะครับ1นะครับใครชอบเพื่อนก็จัดไปใครไม่ชอบก็ยื่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับแบบนี้นะครับ จุดทันนะครับแบบนี้นะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สวัสดีครับ